อย่าใส่เยอะนะหงายท้องแล้วนี่พ่อยังไม่มา พ่ออยู่ไหนนะแม่ พ่อขัดกระปูอยู่นะ มันจะไม่สวยดิ
ยกชูดิ เดี๋ยวถ้าจะสวยยกชูไว้
ไม่ได้นะ ไม่นั่งจับนี้นั่งนี้ แล้วเนกกำลังมาไปโยไปรับ
พ่อนาคบอกว่าจะขับมอเตอร์ไซค์กันไปเองเลย สะพายบาทเล็ก ไปเลยยะไปเลยไปเลย ยะไปเลย ไปเลยไปเลย
เออแม่หน้าเออเพิ่งปิดเลย
เฮ้ย ตกใจ
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนช่วงนี้นางรำจ๋า ช่วงนี้เราพร้อมแล้วนะครับผม ช่วงนี้
หนักหนา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยอมดัง ฟังยาวความรักยังจำแค่สู่ทรทานเก็บงานมาหลายปี มาทุกคืนก็มายืนแต่เพลงอะไรละครับเพลงด้วยจังหวะดีๆ ไม่อยากใจและใจ ใจหาจะดูต่อไปพัทยาพันหก
ครับผม
ที่ทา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 
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางด้านเจ้าภาพที่แห่ จัดนาคไว้แป๊บนึงนะฮะ
ที่กาเมื่อก็ละคำขอเอาไว้ ไม่มีใจให้ทำตามที่เลย
แก้วตาน้องการปวดหัวใจ อยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักไปงานหน้าป่า อยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักหรือว่าไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามั่ว อยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักหรือใครก็มาก็มา วันตามว่าจะมา แต่วันอยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันหนอแฟนหน้า ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐี เสือแดงร้องแซ่ก็ใส่เสื้อลายสาวให้ไอ้ที่อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทมันดี ที่ขอกันมานะที่ขอกันมาช่วงนี้
อยู่บางโพกับบางโพเคยอยู่บางโพกับบางโพ หมดแล้ว อยู่บางโพเลยถึงบางโพเคยอยู่บางโพเลยถึงบางโพ บางโพ อยู่บางโพแล้วก็มือไปอ่อนอยู่บางโพแล้วก็ไม่โง่อยู่บางใหญ่แล้วก็บางโพไม่เคยบางโพแล้วพูดแรงบางโพ โอ้ยโอ้ยกินถึงบางโพ จากบางโพที่สงาอยู่ที่บ้านเธอเลยไม่โกกับหลายพระเจ้าบางโพโอ้โหแล้วก็จริงอ่ะ One, two, three, เฮ้ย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 อ่ะ คิดถึงบ้านเธอเลยไม่โง่กับหลายพระเจ้าบางโพเอ้าเอ้าแล้วก็จริงอ่ะ โอ้ยโอ้ อยู่บางซื้อแล้วกับบางโพอยู่บางก็จะกับบางโพ อยู่ไอ้อยู่บางสีแล้วกับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
ดูแล้วก็มานั่งวนลองและสองทีไม่พอคงต้องก่อบ้าง หัวใจก็นั่งกันอยู่บนเบอร์ผมยังว่าก็นั่งกันอยู่บนเบอร์ถ้าใครอยากเบิ้ลขอเสียงหน่อยเลย คนก็เรียกสกากระโดดจิกแข้งชิงกาเขาเรียกสกาลูกว่าแลกเพลงนี้เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเล็กบางคนก็เรียกสกากระโดดจิกแข้งชิงกาเขาเรียกสกาลูกว่าแลก ไอ้ผมนี่มันก็เริ่มสับสนนะด้วยความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ตกลงผมจะเล่นอะไร
หลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตู
ให้นอกหน่อย ท่านแน่ไม่ส่งซิกเลยนะเปียกมองคนละส่งซิกแล้วให้ตายเธอเปียกมองคนละส่งซิกแล้วให้ตายเธอซิกจนไปเนอของกูว่าเป็นแบบนั้นนะมึงก็ยังเดินเข้ามาหน้าตาก็ตึงตึงสองไปบอกคนเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วกันแล้วยังให้มัน
เอา ให้ด้วย ให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยเอาห่อให้ด้วยลูกใครล่ะใครละพอหรอหรอเอาห่อให้ด้วย เอาห่อให้ด้วย ขอบคุณพ่อทุนผมหล่อมันทั้งหล่อหล่อยิ่งดูยิ่งหล่อ หล่อหล่อ ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยให้ห่อให้ด้วยลูกใครล่ะใครละพอหล่อหล่อเอาห่อให้ด้วย น่ารักน่าชังทั้งกายทั้งหล่อดีหล่อได้น่ารักไทยแลนด์ ชักจะหิวละกันกลัวคนเห็นบางเราเป็นเป็นนักร้องเสียด้วยลูกหัวปวดพอ เอาห่อให้ด้วย สงสัยต้องเอาถุงดำ จะเลิกคุยทั้งวัน เธอเลิกกันลูกบาบานใจว่าเพลงที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างมา
คนไปเปลี่ยนไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วไปแล้วอยากให้มันมาหาเธอก็จะหาวันนั้นไม่เตือนไม่ได้นะเว้ย คนเปิดประตูให้เมียหน่อย มงคลเปิดประตูให้เมียหน่อยมงคลเปิดประตูให้เมียหน่อย ไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วไปแล้วอยากให้มันมาหาเธอก็จะหาวันนั้นไม่เตือนไม่ได้นะเว้ย
สุขสำราญคงอยากสา สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญมันเปล่งสีใจขอฝากคำน้องฝากไว้ ขอสักสามนาทีได้เห็นใจ โอ้สาวแหล่บ้านนะ
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงกันเธอนอนและบนคืนของดวงใจ อยู่กับฉันไม่ทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้และฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนคงรักไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายก็ได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แลกแล้วจะยืนดูแดดยันแปดโมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงกันเธอนอนและบนคืนของดวงใจ
เราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเข้ามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอก็เปิดประตูส่งหัวใจให้เขามานั่งนอนไม่ส่งฟังใจให้ฉันออกไปไม่นอนไม่เสียใจนะที่ชอบฟังแรปที่ชอบฟังเราก็ไม่งำคำนี้ไปมีมันเขาได้เจอแล้วเขาเปิดแอร์แลกแล้วก็ยืนดูแดดยันแปดเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงกันเธอนอนและบนคืนของดวงใจ
คนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนเราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูแล้วก็มานั่งนอนลองเปิดหัวใจแล้วก็เข้ามาก่อนคิดว่าเขานั้นมาทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อน แต่สุดท้ายฉันหัวใจไม่เคยโดนเดียวเจอเลยนะจนเราก็คนเหมือนกันเลยเปิดประตูแล้วก็มานั่งนอนลองเปิดหัวใจแล้วก็เข้ามาก่อนคิดว่าเขานั้นมาทิ้งฉันแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อนแต่สุดท้ายฉันก็เกลือและจมกองน้ำตาเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวย
โอ้ใช่หรือ
จำได้จำได้
จะ
ทันทัน
ทันทัน
เป็นไรเป็นไร
มาโยกหน้า
เร็ว หาพ่อเลย
แม่ดูอย่างนี้ก่อน อย่างนี้นะ นักเอาทีเดียวมาทางนี้ด้วย
มารวมกันทีเดียวเลย
ย่อด้วยย่อด้วยหมอ
ไม่เห็นแล้ว
มาทางนี้ด้วยย่อด้วย เออ มาทางนี้ก็ย่อด้วยเนาะ
ไม่มาถ่ายเขาให้
ย่อลง ย่อลง ย่อให้สวยย่อให้สวย อันนี้มาย่อหน่อยเนาะ ย่อลง ไม่ โอเค